วันช่วงนี้ก็เข้าฟิตเนสทุกวัน
วันไฟนะ
ผมตกใจเลยสิบโลเลย เยอะมาก ไม่รู้ว่าโกหกไหมวะ
แล้วแล้วนี่ก็ใส่แว่นอะไรสองชั้น
มวยถูกคู่ไงนี่สอง นี่คู่นี้เขาเฮฟ คู่นี้เขาเฮฟ
รออยู่นานครับชาลาล่ามาเทรดนิฟฟี่ไปเลยสามต่อสี่ โลออฟโผล่มาได้หนึ่งแล้วชาลาล่าได้สองครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ความเพิ่มความชัวร์ก็ต้องต้องเก็บราวเมื่อกี้นะฮะแอบเสียดายนิดนึงฮะ
ใช่ครับโอ้โห
ลากาจุมฮะดูฮะร้อนแรงเหมือนกันบอกว่าไม่น้อยหน้าน้อยตา สำหรับทางฝั่งของจอเซนนะฮะทูเอลลิสในการบุกแล้วเอาไปสองแล้วแล้ววิ่งแนกไปโดนตรงไหนเอ่ย
โอ้โห ทีเทคค่อนข้างยากเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมมาแล้วพีคมาแบบนี้ครับหนึ่งแล้วยังไงครับตรงนี้จอห์นโอเซนครับไป headshot ทางฝั่งกอกเรสมาแล้วจอห์นโอเซนพยายาม tap อยู่แล้วเป็นกระดุม
สามตัวไปซะแล้วอ่ะแล้วเดินเข้ามาเรียบร้อยเหมือนจะกะเวลาผิดหรือเปล่าฮะตอนโดนล็อกดาวน์สักครู่นะน่าจะไม่มีคนแล้วเลยเดินเข้ามาแบบนั้นพีรพงศ์แต่ยังมียังมีแล้วฟ็อกสแปมล่ากมาหาตัวเจออยู่แล้วสแกรี่วางดูดดึงดึงใส่บอมไซต์แต่กู้ไปครึ่งแล้ว
อ่า อุ้ย
line up ไหมนะแล้ววางเป้าอยู่แล้วเก็บหมดนะเนี่ยสแกรี่ฮะโอ้โห
โอ้โห
อุ้ยช็อก โฟครับ คือเอ้าแล้วแบบนี้เกือบลูกเอ้าแล้วมี่
โอ้ โอ้โหแลมมี่คนเดียว
เรียบร้อยครับนี้เซนเดอรี่มาไล่หลังมาแล้วชาลาล่าปาดมาสองชาลาล่าปาดสามแล้วโต๊ะสุดท้ายชาลาล่าเก็บสี่ฮันเตอร์ฟิลลี่มาแล้วชาลาล่าแกเดินเช็คมาแล้วตัดลำตัวได้เบต้า โอ้ยแล้วได้ปืนแล้วฮันเตอร์ฟิลลี่สวนกลับมาฮันเตอร์ฟิลลี่สวนและยังไม่วางครับโอ้โหเอาแล้วคุณผู้ชมตัวผู้เล่น
โอ้โห
full sense ได้เปรียบ
ครับ
แล้วกำลังจะเดินเข้ามาเอสทิกเลือดเหลือน้อยนิฟฟี่ นิฟฟี่โดนเรียบร้อยครับโอ้ชาลาล่าครับ
โอ้โห
อ่ายังไงครับครูแล้วคีรัว headshot ใส่ฮะโอ้โหแล้วเซิร์ฟฮะ ซัดแบบว่าเต็มบ้องฮะกิดบอยอภิญญาฮะแล้วฟอกเก็บสามมาตาเบกเตอร์ซิ่งซิ่งมาเลยขึ้นสิบสองฮะแบบไม่มีหือไม่มีอือ